ริต้ากับคุณกรณ์จ๋าหลาย
ค่ะ
ครับ
ปีแล้วความหวานไม่เคยจืดชืดเลยเป็นไงครับของคู่เราก็หลายคนอิจฉากันทั้งเมืองแล้ว
โอ้ย
ก็ภรรยาน่ารักครับเราก็ต้องหวานไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
จริงๆเรามีการบริหารกันภายในครอบครัวยังไงฮะในการดูแลซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตัวริต้าก็จะคือตัวริต้าค่ะ รักสามีริต้ามากคือเขาเป็นคนน่ารักมากจริงๆในหลายๆอย่างนะคะแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเขาน่ารักกับเราขนาดนี้เราก็อยากจะทำให้เขามีความสุขในทุกวันแล้วก็อะไรที่เราช่วยดูแลเขาได้ให้ชีวิตเขามีความสุขเราก็อยากจะทำอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะ
คุณกรณ์มีอะไรที่แบบว่าเอ้ยแบบว่าขอให้ช่วงนี้อะไรอย่างนี้กับชีวิต
ก็จริงๆคือตอนที่ริต้าท้องอยู่อย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีจัดเหมือนจัด baby shower เล็กๆแล้วก็มีพี่ที่สนิทคนหนึ่งเขาก็สอนเราวันนั้นบอกว่าเออพี่อยากจะสอนนะเขาแต่งงานมานานแล้วอะไรเงี้ยว่าแบบว่าวันหนึ่งที่มีลูกแล้วก็อย่าลืมชีวิตคู่นะเรื่องว่าเราสองคนอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนแบบเออตกลงกันว่าเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีลูกแล้วแต่ว่านานๆทีเราก็จะมีไปฮันนีมูนกันอะไรเงี้ยฮะก็คือก็ถึงเกิดโครงการฝากลูกไว้กับคุณปู่นะครับก็คืออย่างคราวที่แล้วได้ไปเที่ยวได้สั้นๆ5วันก็มันก็เป็นอะไรที่ดีเพราะว่าถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เรามีลูกแล้ว24ชั่วโมงเราก็จะอยู่กับลูกตลอดแต่ว่าพอมันมีช่วงเวลา2คนมันก็เหมือนว่า connect กันกลับมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นแนะนำนะครับสำหรับชีวิตคู่หนึ่งใครที่มีชีวิตคู่เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้ครับ
อย่างทริปล่าสุด
มาตรฐาน
คือไปกันสองคนเลยใช่ไหม
อย่างทริปล่าสุดที่ไปหัวหินอันนั้นเอาลูกไปแต่ว่าเราจะมีไปครั้งแรกเลยที่ไปเที่ยวโดยไม่ได้เอาลูกไปนะคะก็คือไปฝรั่งเศส
เออ ไปฝรั่งเศสกับอิตาลีตอนนั้นใช่
ใช่แต่ว่าไปสั้นๆนะคะก็ไปแบบทริปด่วน 5วัน
ทริปด่วนใช่
แต่ก็เป็น moment ที่แบบนานมากๆแล้วที่เราไม่ได้ไปกันแค่2คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยความที่ไปกันแค่สองคนมีห่วงมีพะวงเรื่องลูกไหมคะ
ครับ
มีห่วงแต่ว่าทุกคนที่บ้านก็จะแบบดีใจมากเพราะได้อยู่กับกวินตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคุณปู่นะคะแล้วก็มี
ใช่ ใช่คุณปู่
พัด หลานคุณ
หลานๆกับคุณพี่ชายผมพี่กบก็บอกว่าจริงๆไปบ่อยๆดีนะเพราะว่าเขาได้อยู่กับหลานเขา happy
ทุกคนก็จะแย่งกันนอนกับหลานค่ะ
แย่งกวินกันหมด
ใช่ใช่
ใช่แย่งเอากวินมานอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อะไรอย่างกวินก็ถามหาไหมฮะถามคนรอบตัวว่าเอ้ยพ่อไปไหนแม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
อะไร เขายังไม่รู้เรื่องขนาดนั้นจริงๆกวินเพิ่งจะ1ขวบกับ3เดือนเองค่ะเขายังไม่ค่อยรู้ว่าพ่อแม่ไปไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อืม
แต่น้องไม่ได้ติดแบบพ่อแม่อะไร
ติดมากถ้าเกิดอยู่ตรงนี้ก็คือจะให้อุ้มจะให้อะไรตลอดแต่ว่าพอเขาไปเล่นกับคนอื่นเขาก็อยู่ได้หมายถึงอยู่กับคุณปู่อยู่กับใช่
อืม ลืม
แล้วอย่างนี้เขางอแง
ใช่
ค่ะ
ไหมคะต้องวิดีโอคอลมาหาเขาอะไร
ไม่งอแงเลยค่ะไม่งอแงเลยด้วยความที่เขาก็เจอคุณปู่เจอคุณลุงเจอพี่พัดอะไรอย่างเงี้ยบ่อยตลอดเวลาก็เขาก็รู้สึกเหมือนเป็น family ค่ะ ใช่
อยากจะ plan ที่จะมีน้องให้กวินพร้อมหรือยังครับคุณกรณ์
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับก็รออยู่ครับ
เออ
ค่ะ
คือตอนนี้คือโอเคปล่อยไปตามธรรมชาติก่อน
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามาก็มา
ใช่ใช่
ริต้าเป็นไงฮะ
ค่ะ
เรื่องสุขภาพตอนนี้
สุขภาพดี <laughs> สุขภาพดีค่ะโอเคค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าน้องมานี่ก็โอเคเลยก็คือพร้อมเลย
ก็พร้อมนะคะก็จริงๆก็อยากให้เขามี น้องค่ะให้เขามีแบบเป็นพี่น้องกัน
เออมีเนาะ ให้กวินมีเพื่อน
ใช่ก็อยากให้เขามีพี่น้องมันเขาจะได้เราจะได้สอนเขาให้รู้จักแบ่งปันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่
จริงจริงๆในใจอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายครับคนที่สอง
จริงๆอะไรก็ได้เนาะได้หมด
จริงๆได้หมดนะขอให้เขา ออกมาสมบูรณ์แข็งแรงครับ
ใช
ติ๊กไห่มคะสักหนึ่งคนอย่างนี้
ผมไม่อยากได้สอง
ค่ะ
แต่ต้องแล้วแต่คุณแม่เพิ่งเป็นคนท้อง
พี่ริต้าอยากได้กี่คนคะ
ก็สองก็พอแล้วล่ะ <laughs> ค่ะ
งั้นแสดงว่าช่วงนี้ริต้าก็จะรับงานในวงการบันเทิงงานยาวๆเลยไม่ได้เลยเพราะว่าเขาต้อง plan เตรียมตัวมีน้อง
หืม ได้ไหม
ได้รับได้รับ้ได้
ได รับได้ค่ะก็ยังจริงๆอ่ะไม่ได้หายไปไหนนะ
รับได้ อืม
อืมอยู่นี่แหละ
ผมไม่ได้ห้ามนะเพราะจริงๆคืองานวงการบันเทิงเป็นสิ่งที่เขาทำแล้วเขามีความสุขอะไรเงี้ยครับหลายๆท่านอาจจะนึกว่าเออแต่งงานแล้วห้ามทำทำได้ครับทำได้ครับ
ใช่
แต่ก็ไม่ได้เข็ดกับการท้องอุ้มท้องใช่ไหมครับพี่ริต้าเพราะว่าหลายคนก็แบบว่ากังวลเรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืมตอนท้องก็เป็นช่วงเวลาที่แต่ว่ามันสำหรับผู้หญิงแต่ว่าริต้ามีความสุขมากแล้วมันก็เป็นประสบการณ์นะคะทำให้เรารู้สึกโอ้โหมันมีอีกชีวิตหนึ่งอยู่ในท้องเราได้เราสามารถ สร้างชีวิตในร่างกายเราได้มันเป็น feeling ที่ Amazing มากช่วงนั้นนะคะก็ เดี๋ยวรอดูค่ะว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ครับ
ยังก็อย่างธุรกิจที่ทำอยู่มันมีหลายโปรเจกต์มากเยอะมากอะไร
ครับ
แล้วจะเรายังไงครับเรื่องการดูแลทั้งเรื่องครอบครัวทั้งเรื่องธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็จริงๆก็คือก็แบ่งเวลานะฮะแล้วอย่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็จะอยู่กับครอบครัวเต็มที่อะไรเงี้ยหรือว่าวันธรรมดาเวลาเลิกงานก็คือเสร็จก็จะพยายามไม่คุยงานไม่อะไรเงี้ยครับก็แบ่ง งานเป็นงานครอบครัวเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยครับ
คือไม่ได้เอางานมาคุยกับริต้าเลยเฮ้ยมีงานนู้นโปรเจกต์นี้กำลังมีปัญหา
ก็คุยบ้างนะจริงๆเขาก็เป็นคู่ชีวิตที่ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะจริงๆอันนี้เขาถือว่าผมโชคดีมากนะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของ เรื่องทั่วไปอย่างเดียวอย่างเรื่องงานผมก็ปรึกษาเขาตลอดเขาก็จะมีไอเดียดีๆเยอะอะไรเงี้ยครับก็ต้องให้เครดิตภรรยาด้วยครับ ครับ
ค่ะก็ต้องชมคุณกรณ์เขาเป็นคนทำงานเก่งมากๆแล้วก็สามารถแบ่งเวลาได้ดีมากๆจริงๆโปรเจกต์เขาเยอะมากเลยนะคะที่ยังเปิดเผยไม่ได้แล้วก็อย่างวันนี้ที่เปิดเผยได้ก็มี
หรือว่า
ที่ภูเก็ต
ครับ
ก็คือเป็น Rosewood เป็นเครือใหญ่มากๆเลยแล้วก็เป็น Resident ด้วยก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ยังมีอีกหลายโปรเจกต์ที่เขายังไม่สามารถเปิดเผยได้แล้วก็น่าจะมีอีเวนต์คล้ายๆแบบนี้อีกหลายๆอีเวนต์ก็ ต้องขอฝากเชิญ
ขออนุญาตเรียนเชิญไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับ
พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ช่วยมาทำข่าวให้กับคุณกรณ์นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ก็ตอนนี้คุณกรณ์ก็มาเป็น CEO ให้กับ Lemon Land ด้วย
ถ้ามันทำโปรเจกต์เยอะขนาดนี้คุณกรณ์แบบทำพร้อมๆกันหลายๆโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย
ก็มันขายดีแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ <laughs> เพราะจริงๆคือที่ผ่านมาต้องขอบคุณลูกค้าด้วยเพราะว่าคือจริงๆเรื่องของผลการตอบรับทุกอย่างเรียกว่ากำลังซื้อในลูกค้าเรานี่ก็เรียกว่าได้รับผลกระทบจากโควิดไหมได้รับบ้างแต่ว่าก็คือยังขอถือว่าค่อนข้างดีเลยเงี้ยครับทุกโครงการก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับ
ไม่มีผลกระทบอะไรมากมายใช่ไหมของโควิดกับโปรเจกต์ของคุณกรณ์
จริงๆมีบ้างในเรื่องการก่อสร้างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอย่างตอนนั้นที่กทมปิดแคมป์หรือบางทีช่วงแรกที่ คนงานของเรามีติดไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็เรียกว่าบริหารจัดการได้โอเคแล้วครับ
ก็ลงตัว
ครับ
ค่ะ
โอเคนะขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูแลขาดตกบกพร่องอะไรขอ